พวกเรามาช่วยร่วมงานพวกเรามาช่วยร่วมงานสนุกสนานระเบิกบานหัวใจ โน้ตเชิญยิ้มนำทีมเฮฮา นกก็มาร่วมรำเคียงไกล เป็ดเชิญยิ้มรวมทีมด้วยกันต่างคนต่างมันก็รำกันต่อไป เต่าฟันหลอลำปอเข้าที ดูชูสีเชิญยิ้มรำใหญ่ สีหนุ่มเชิญยิ้มรวมทีมตลกจตุรงค์มกจกนั้นถึงอกถึงใจ มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้งานใหญ่ งานนี้ไม่มีใครเชิญงานนี้ไม่มีใครเชิญมาแยะเหลือเกินจะรับเงินละสิใคร โอ้ฉันก็จำอะไรไม่ได้ผมคนบ้า มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็น เอาละครับมาถึงช่วงที่สองของ ก่อนบ่ายเกมนะฮะ
กับ
คราวนี้จะเป็นการใบ้คำที่ เราจะมี ผู้ที่ทำท่าทำทางและผู้เล่นเกมทั้งหมดจะต้องทายว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
เราจะมีคนบอกใบ้อยู่ข้างในและให้ท่านมองจากภาพที่เขาทำใบ้มาถ้าท่านตอบถูกท่านก็รับไปกี่คะแนนนะครับ
ก็รับทั้งหมด เจ็ดหมื่น คะแนน
โอ้
รอบนี้จะมีโอกาสได้รถอีแตนถึงสามคันด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครทายได้ใกล้เคียงที่สุดเราจะมอบควายอีกหนึ่งฝูง
แต่แต่เป็นควายตัวเดียวนอกนั้นสุนัขล้วนๆครับ
คุณพยาบาลพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ
นี่ผมเกลียดหน้าเขามากเลยอะฮะ
เกมได้ไงเขามาแข่งขันเกมเรา
มาลุงลังเป็นต้นไทรใช่
น่าน่าน่าจริงจัง
ทำไมไม่ดูครับต้นไทรอย่างนี้ล่ะครับ
และคุณคุณคอนวอยคุณคอนวอยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คุณ
โอ้ยเล่นไม่ยากตอบอย่าให้ผิดอย่างเดียวก็ถูกแล้ว เออใช่ใช่ใช่
ยายนี่ก็อยู่จังหวัดอะไรฮะ
อยู่อ่างทองอยู่อ่างทอง
อ่างทองยายเดี๋ยวขากลับผมไปส่งนะครับ
เอารถอะไรไปส่งครับ
ส่งอยู่แถวข้างๆทางอะฮะ
เด็กชายโก้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าผม ผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะฮะเราจะเริ่มจากคำใบ้แรกเลยนะครับขอเชิญคุณเสียงเอกครับ นะฮะเป็นคำใบ้คำแรกเลยนะครับให้ดูว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทำแล้วค้างไว้ครับ เอาละครับเราจะแย่งกันนะครับ คนนั้นจะมีสิทธิ์ได้ตอบก่อนนะครับ ผมจะนับหนึ่งถึงหนึ่งนะครับ
สามฮะสาม
เอาสามเลยนะครับ ก่อนคนนั้นจะได้ตอบนะครับหนึ่ง สอง สองครึ่ง สาม
ของใคร
คุณคอนวอยครับ คุณคอนวอยทายว่าให้ นะครับคราวนี้ก็ตามคิวฮะคุณป้าคุณป้า
อ่า ไม่เชื่อป้า ยกน้ำหนักค่ะ
ยกน้ำหนักนะครับคุณพยาบาลครับ
ยกน้ำหนัก
ผมเห็นเขาให้ของแล้ว
อ่าคิดว่านะคะคิดว่าเนี่ยคงจะทำการอะไรสักอย่างหนึ่งที่พวกเธอไม่รู้หรอก ตำน้ำพริกค่ะ
ตำน้ำพริกเด็กชายโก้
นี่เดี๋ยว น้ำพริกบ้านเธอตำสวนไปตรงๆเหรอ
อ้าวเผื่อคกมันจะแข็งอยู่อย่างเงี้ย
นะฮะนะฮะยังไม่มีใครถูกนะครับเด็กชายโก้ครับ
ผมคือว่าเขากำลังจะยก
ยกอะไร
ยกแขนออกกำลังกายอะครับ
อ่า
เนี่ยถ้าผมไม่เดินไปก็ต้องบอกยกน้ำมันพืช
ทายเหมือนกันสองข้อแต่คำตอบที่ถูกจริงๆคือกำลังมัดแหนมป้าย่นนะครับ ไม่มีใครถูก
เออฮะผมอยากจะทราบว่าใครเป็นคนคิดเกมฮะ
ไอ้จิว ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับต่อไปจะเป็นคำใบ้คำที่สองให้ตั้งใจดูนะครับภาพนี้จะง่ายมาก
พี่บีบสิวหนูที่เลยเนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยวเขาจะมาเล่นเกมจะง่ายมากโดยที่ อยู่รอบตัวเรา
อ่าอ่า
เหตุการณ์ทั้งหมดจะอยู่รอบตัวเราเอาลองหาดูได้เดี๋ยวก็เจอว่ารอบตัวเรามีอะไรบ้าง
อยู่รอบตัว
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
น้ำมัน น้ำมันเนี่ยเรา
ตำรวจ
ตำรวจผู้ใหญ่แกล้งเด็ก
อะไรนะ
ผู้ใหญ่แกล้งเด็ก
เอาละครับดู เดี๋ยว ขอโทษ
นี่ นี่คนอื่นผมไม่รู้นะแต่พี่เดินที่ยอมรับขยันมีอุปกรณ์ทุกเม็ด
ทุกเพชรแล้วมาทุกตอนจะต้องหาอะไรแปลกๆอยู่ๆกัดนิ้วเขาก็เด็นมาไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
นี่ผู้แข่งขันเกมผมไม่ใช่ต้นไทรนะครับคุณ
เพื่อนผม
เป็นไรเสีย
เอาละครับ
เป็นไร
นะฮะ
ยุก
คำที่สองนะครับตั้งใจนะครับรอบนี้ได้ทั้งรถอีแตนได้ทั้งควายนะครับ
โอ้โห
อ้าวขอเชิญครับ เอาเตรียมตัวนะครับตั้งหัวให้ตรงๆทุกคนนะครับ จะเป็นผู้ได้ตอบก่อนนะครับ
นี่ผมว่าทีแรกเขาก็ตอบถูกพอแยกกันตอบ
เอาเราเราเราต้องการให้คนคลั่ง คนคลั่งนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองคุณป้าครับ
อยู่รอบตัวใช่ไหม
นี่
ครับ
นี่อายุปูนนี้แล้วยังมีแรงขวิดอยู่อีกเหรอ
อ้าวปะทอ
เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เขากำลัง ตอกตอกอยู่รอบตัวตอกรอบตัวตอกขี้กลาค่ะ
แหมอยู่รอบตัวตอบขี้กากยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ คุณคอนวอยครับ
เอ่องัดโลงศพ
นี่พูดทายแต่ละคำไม่เคยเกินคนข้างๆ
คุณพยาบาลครับ
ตอกเสาเข็มค่ะ นี่เสาเข็มบ้านเธอใช้ค้อนตอกเหรอ
ก็ที่บ้านหนูใช้อย่างนั้นนี่ทำไมอะ
อ๋อขอโทษโกรธอีกแล้ว
ยังยังไม่ถูกนะครับเด็กชายโก้ครับ
อ๋อเขากำลังจะงัดเอ่อ งัดงัด
นะไอ้โก้ตอบไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
ทำไม
เขากำลังเขาเขากำลังงัด งัดงัดงัดสร้างโคกเหล็ก งัดงัดงัดซากเหล็กอะครับ
มั่วแต่มีเหตุผล
ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับยังไม่มีใครตอบถูกจริงๆแล้วคือเปิดกระป๋องเบียร์ครับ
โอ้แล้วก็ไม่บอก
เปิดกระป๋องเบียร์
นี่ ผมบอกว่าบอกผู้แข่งขันไปเถอะว่าเราไม่แจก
รายการเราแจกจริงๆแจกจริงๆโดยไม่มีอั้นนะครับเอาละครับต่อไปเป็นคำใบ้คำที่สามคำนี้ถ้าใครตอบได้เพียงข้อเดียวสองข้อที่ตอบผิดถือว่าตอบถูกไปเลยเราจะแจก
แหม อะไรนะครับ
มันยังไงฮะ
พูดยังไง
คือข้อสุดท้ายถ้าใครตอบถูกสองข้อแรกที่ตอบผิดมาเราจะถือว่าตอบถูกด้วย
โอ้ รายการที่ดีนะดีสิ
รายการเราอยากจะแจกครับแจกเราจะแจกมึงตาย
เอา แจกอะไร
แจก
เอาขอเชิญดูคำใบ้คำที่สามครับ
ก็
นี่เห็นกันชัดๆเลยเขานี่อะไรกำลังทำอะไร
เกิบ
เขากำลังทำอะไรก้มลงทำอะไร
อ๋อ
เอาเตรียมตัวหัว
โอ้แต่แหมที่ชิงร้อยชิงล้านเรียกเราเรายังไม่ไปมามาโขกหัวรายการ
ทีนี้เราสงสารผู้แข่งขันนะครับเราจะ
เอาบวมอย่างเดียว
ใครบวมเยอะได้ตอบก่อน
หนึ่งสองสาม
ข้างล่างก็เปล่า
โคกลวดแล้วที่โคกปาก
ใครส่งลีด
ตำรวจ มายังไงอ่ะ
ใครส่งลีดมา
เอาเด็กชายโก้ได้ตอบคนแรกครับ
ผูกสายถุงเท้าครับ
ผูกสายถุงเท้า
ถูก
เดี๋ยว
เขาเรียกสาย
ถุงเท้าบ้านแกมีที่ถูกเหรอ
เขาเรียกสาย
ผูก
ผูกสายถุงเท้า
ผูกสายถุงเท้า
ถุงเท้า
ผูกสายรองเท้า
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
คุณป้าครับ
บอกแล้วอย่าให้โขกแรง
ไม่ผูกเอาคนละอย่างเอาเอาผูกหูรังรองเท้าค่ะ
ฉันไม่เอาเอาคนละอย่าง
อุ้ยตอบห่างกันลิบเลย
คุณคอนวอย
ผูกหูรองเท้า
คุณ
ผูกหูรองเท้าค่ะ
ผูกหูรองเท้าทั้งหมดผิดเลยนะครับไม่มีใครถูกเลยจริงๆแล้วคือถอดรองเท้าแล้วเอานิ้วแคะเล็บขบครับ
อ้าว
เป็นนั้นว่า ในรอบนี้ยังไม่มีใครทายถูกเลยแต่ว่าเรายังมีรอบแจ็คพอตเงินรางวัลอีกมากมายทองคำหนักอีกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่พรุ่งนี้